สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา บทที่ 1 สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต วันนี้ครูจะมาทบทวนนะคะ เรื่องที่เราเรียนมาทั้ง2สัปดาห์นะคะ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต มีกี่ลักษณะนะคะ แล้วมีอะไรบ้าง มีนักเรียนคนไหนจำได้ไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ มี7ลักษณะ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการหายใจนะคะ ต้องการอากาศเพื่อหายใจ มีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ มีอะไรอีกคะ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า มีการเจริญเติบโต มีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายใช่ไหมคะ มีการสืบพันธุ์และสุดท้าย ต้องการอาหารและน้ำค่ะ ส่วนลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตคือ ตรงกันข้ามกับลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือไม่ต้องการอากาศหายใจ ไม่มีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไม่มีการเจริญเติบโต เหมือนกับตุ๊กตาของเราใช่ไหมคะ ไม่มีการขับถ่ายของเสีย ไม่มีการสืบพันธุ์ และสุดท้ายไม่ต้องการอาหารและน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเขียนลงในสมุดวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะ ขอแจ้งไปยังผู้ปกครองนะคะ วิทยาศาสตร์เพิ่มเติมกับวิทยาศาสตร์พื้นฐาน เราจะแยกออกมาเป็นใช้สมุด2เล่มนะคะ ก็คือเล่มหนึ่งจะเป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐาน แล้วก็อีกเล่มหนึ่งจะเป็นวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ รบกวนผู้ปกครองแยกสมุดให้น้องๆด้วยนะคะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามลงในสมุดให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 1 ต้นมะพร้าว ก้อนหิน ม้า สิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิตคะ ต้นมะพร้าว และม้าใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะทำลงในสมุดวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะ
สำหรับคาบนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันคาบหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ